โอเคครับ Forza Turbo บูสองบาร์นะครับคันนี้ มารื้อดูสภาพภายในกันหน่อยดีกว่า หลังจากวิ่งไปพันกิโลนะครับ test บน dyno สามสิบ กว่า run นะครับ ด้วย boost สองบาร์นะครับ สามสิบ พี เอส ไอ ขึ้นนะ ประมาณ สามเอ็ด สามสอง นะครับ ลงพื้น บน dyno อีก สามสิบ run นะครับ มารื้อดูภายในกันว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้รื้อเรียบร้อยนะครับ โอเค มาดูลูกสูบก่อน เย็ดโด ลูกสูบโคตรใสอ่ะ หัวลูกแม่งแทบไม่มีเขม่าเลยนะครับ ดูดิ ใสจัด ตรง วาย ดี แม่งยังใหม่อยู่เลย ยังขาวอยู่เลย สีเดิมเลยอ่ะ ตรงกลางแค่เหลืองๆหน่อยๆ โคตรใส ที่รื้อนี่ไม่ได้ว่ารื้อเช็คเฉยๆนะ มันมีอาการไง มีอาการฟิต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  ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ก็เลยรื้อดูคิดว่าไส้แตกแล้ว แต่มันยังติดเครื่องอยู่ก็ไม่น่าแตก เรามาดูกันว่าเป็นเพราะอะไร ลูกสูบใสนะครับ ใสแจ๋ว เดี๋ยวมาดูกัน นี่เพื่อนๆเห็นอะไรปะ นี่ไม่ต้องไปดูมัน โอ้เน่า ขี้ฝุ่น ใส่ลิ้นสี่เก้า นี่ ปะเก็ตแลบครับผม แม่งแลบเหี้ยอะไรขนาดนี้ แม่งแลบลิ้นเลยนะดูดิ แม่งปิ้นออกไปข้างนอกแผลบๆเลยเนี่ย ปิ้นชิบหาย ดูดิ แม่งเพเยอะขนาดนี้แลบของจริงไอสัตว์ ปกติเขาจะแบบเนียนๆแล้วแบบมีดำๆใช่ป่ะ อันนี้แม่งแลบของจริง ขันฝาสูบ ขันฝาสูบแปดสิบฝา ยังยังรั่วคิดดูดิ ตอนขันออกแม่งแทบขันไม่ออกอ่ะ เนี่ย ผมยกขอบปอกนะ ยกขอบปอกประมาณ ศูนย์จุดสองห้า นะ เยอะมากนะตรงเนี้ย ยกขอบปอกกดแบบแน่นมากอ่ะ แล้วคิดดูดิ ยกขนาดนี้แม่งยังยังรั่ว ยังแลบได้ขนาดเนี้ย บูสองบาร์แม่งเอาไม่อยู่อ่ะ แล้วสาเหตุที่เอาไม่อยู่เพราะอะไรรู้ป่ะ ดูดิ ไอ้เนี่ย ที่มันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย มันเหมือนมันละลายไปเลยอะ เหมือนมันร้อนจัดอะ ไอเสียมันคายไม่ทันอะ ไอเสียมันคายไม่ทัน เหมือนตรงโครงหลังมันเล็กไปอะ อืม ผมต้องแก้พวกชุด turbo ใหม่ไง เพราะว่า เนี่ย โบชุดเก่ามันเป็นอย่างงี้เว้ย เนี่ย ตรงเนี้ย ไอ้รูเข้ามันเล็กไง รูเข้ามันเล็กแล้วท่อมันใหญ่อะ ท่อมันใหญ่เข้าใจปะ สมมติท่อมันเท่านี้ใช่ไหม แต่แต่รูเข้ามันแค่เนี้ย มัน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 ต้องทำให้มันมันทำใหญ่ไม่ได้รูเข้าอะ ทีนี้มันก็เลยเป็นตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นที่บังบังไอเสียไม่ให้มันเข้าไง มันเลยอั้น เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้เห็นภาพ เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันได้ใช่ปะเพราะมันเสมอไง แต่ว่าไอ้นั้นอะมันเยื้องอย่างงี้ไงฝั่งเนี้ยมันเยื้องรอบเลยอะ แล้วไอ้เสียออกมามันชนมันชนหน้าแปลนอะ พอมันชนหน้าแปลนแม่งร้อนเว้ยร้อนแล้วมันคายไม่ทันแล้วมันอั้น เนี่ยมันจะอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยอยู่อย่างเงี้ย พอมันอั้นปุ๊บอั้นแล้วไปไหนอะร้อน ร้อนแล้วไปไหนอะ ร้อนแล้วไปไหนแม่งก็ย้อนกลับมานี่ดิย้อนกลับมาวาล์วเนี่ย แม่งร้อนแล้วมันคายไม่ทันแล้วยิ่งอัดบูทเข้าไปอะไอเราก็ไม่รู้ใช่ว่าแม่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยพอท่อแม่งแดงแป๊ดอะ พอเราไปดูเอ้า เออ นึกว่าวาล์วเวิลขาด ดูดิแม่ง ร้อนแบบขาวหมดเลยอะแบบแห้งหมดเลย เนี่ย อืมที่ต้องทำตอนนี้ก็คือขยายวาล์วนะ ขยายวาล์วเพิ่มให้ใหญ่เลย เนี่ยอันนี้ยี่สิบเก้าเดี๋ยวขยายเป็นสามสิบสามสามสิบจุดห้าอะไรก็ว่าไป แล้วอันนี้ก็ขยายเป็นยี่สิบเก้าเอาให้วาล์วเท่ากันเลย สี่ตัวเนี้ยเกือบเท่ากันอะ แล้วก็ตรงเนี้ยต้องทำให้มัน ให้มันใกล้เคียงกันอะ เนี่ย หน้าแปลนกับท่อเนี่ยให้มันเป็นอย่างนี้เลยให้มันสอดเข้ามาอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องอมความร้อนเพราะว่าผมต้องอัพโบใหญ่อัพโบใหม่ใช่ปะ เราจะได้ทำเดินท่อใหม่อยู่แล้วไงมันก็ ต้องแก้ตรงนี้อยู่แล้ว โอเคเป็นไงล่ะแลบของแท้ แม่งขี่ๆไปแม่งกำลังแรงเลยก็ว่าทำไมรถแม่งลั่นๆวะ นึกว่าไอ้นี่เราก็นึกว่าแบบ นึกว่าแม่งแก๊กนึกว่ามันน็อกชิงจุดใช่ปะมันแก๊กเหมือนกันเลยแก๊กอย่างเงี้ยท้ายๆอ่ะ แล้วเราก็นึกว่าไอ้เหี้ยแม่งไปแล้วแล้วเราก็ลองดูอีกสักสามสี่รอบมันดังแก๊กนะ พอรอบสุดท้ายแม่งแก๊กแล้วมันก็บุ๊มันก็เหมือนแบบ ตอนแรกมันยังไม่เยินใช่ปะมันอยู่ตรงนี้อยู่พอแก๊กมันดันออกเต็มที่จนมันดัน ประเก็นทองแดงออกไปอย่างเงี้ย อืมมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยแหละ ใสๆเออลืมลืมขิงเลยแม่งดูดิ รถ turbo หาอะไรแม่งฝาใสอย่างเงี้ยวะ ยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ยไม่ได้เช็ดเลยจริงๆ เนี่ยแม่งโคตรใสเลยไม่มีเขม่าเลย เนี่ยไม่มีเขม่าเลย ส่วนหนึ่งเป็นคอยที่เป็นเพราะคอย เอ็ม เอส ดี นั่น คอย เอ็ม เอส ดี แท้นะไม่ได้เทียม แล้วก็ อี แปดห้า ไฟแม่งแรงจริง ไม่มีเขม่าเลยจริง เนี่ย เป็นไงผ่านป่ะ